ขอร้องมาก
ไอ้ชิมชิม
โอ้
เอาเสือ ครับ อ่ะ
เอามานั่นทำไปใส่ป่ะยังไง
เอาก่อนเด้อเสือร้อนเด้อ
ร้อนร้อนเนี่ย ร้อนมาลงเลยเนาะสมุนไพร
เย็บละถอย
ร้อนเนาะ
โอ้กินแล้วสิมีความสุขดีพี่น้อง เรียบร้อย
เอาเมนูอะไรเพื่อนวันนี้
เมื่อนี่แกงแกงแกงปลาละเพื่อนเลย
แกงป่า
แกงปลาแกงปลา
แกงป่าปลาช่อน
ปลาช่อน
แกงป่าปลาช่อนนะครับวันฉลองจัดให้วันนี้ นี่ สดๆไปซื้อมาจากตลาด
แล้วก็เป็นน้ำงามมามา
ลุงเจริญ แล้วก็เพชรน้ำงามเอามาไหมตัวใหญ่นี่ป่าธรรมชาติบ้านเองเนาะ
แม่
ป่าธรรมชาติบ้านเองลองพูดดู
ปลาปลาธรรมชาติบ้านเอง นี่ก็เองนั่นฉันก็เอง
<laughs> อ่ะ รอรอชิมเพื่อน เดี๋ยวสามสองหนึ่ง เอา เออผักสด
ใส่เกลือลงไปก่อนเลยครับ พริกแกงครับไป
พริกลงไป
คนรอสองเจ็ดสี่ที่ผมดีก็
ใส่ไปเลยชูรสครับสองช้อน
โอ้โหโอ้โยโย
ผู้แรกก็สลองลงมาเลย
โยโยโย ไปเดี๋ยวไป ทำไป
หอมแล้วมีเครื่องหลายๆสิ่ง ไม่หวงเครื่องนะครับ ขาดไม่ได้ครับพริกแกงใส่ลงไปเลย
โอ้ถุงนึงเลยบ่
กิโล
โอ้ใส่มันเลยว่ะพี่
เพื่อน
ใส่หมดเลยแซ่บ
แก
ปาดมันบ่เผ็ดพอเบย
เผ็ดเลยเหรอ
แต่ยังว่าแล้วแกงป่ามันต้องเผ็ดเนาะ
กลัวสิใส่เครื่องเดี๋ยวมันหลุดมา
โอ้โห
ใส่เลยเจ้า ใส่หากผักซี่หน่อยครับ
ฮะ
หากผักซี่
ผักชีอันนี้ขาดไปเนาะ
ก็ได้ หลายบทมั่ง ลงไปเลยนะครับ นี่
ใส่ลงไป
หม้อใหญ่ๆ
โอ้ ทำได้ที่ชิมก่อน อืมเดี๋ยว
เลย
พอดี ชิมชิมวัชรพลชิมอาวันดีวันดี
เฮ้ย
เป็นไงด่วนเห็นไหมด่วน
คือน้ำนั่นน่ะมันเอาตอนลุ่มนี่น่ะ
อร่อยครับ
โอ้โอ้ชิมดิชิมชิมเลยเป็นไงครับ
ยอดมากเลยพี่
แต่ขนาดน้ำนั่นน่ะมันเอาตอนลงนั่นน่ะ มันเอาตอนฝาลงนั่นน่ะ
คุณตาลหน่อยแค่มองยังแต่กว่า
เออลองลองดูอันต่างๆนิดนึง
เอ๊ะ
อันต่างนิด
แบ่งกันสั่ง
อย่าบ่นนะโอ้โหดิ
นี่คือของดีดีอีกแล้ว
เอ้ย เอ้ยไปซื้อผักกับตีก็ไม่ค่าว่า เออครับ
ไปจอดรถนาล้านเขาที่บนก็ไม่ค่าเองว่าโอ้ยใส่อันธพาลของแท้วะ
เดี๋ยวเดี๋ยวออกมาลงอีกแล้ว
ใช้บ่อยแล้ว ประเด็นเรื่องจริง
ซูมมาเลย
โอเค
เอ้า เมนูเช้านี้ก็เสร็จแล้วนะครับแกงป่าฝีมือวันฉลอง
เอ๊ะลอง โอ้ยก็บอกมาที่เนี่ยรวนก็ได้ เออ
คือว่าเอามาได้เลย
โอ
แกงป่าครับแก้งป่าปลาช่อน
ยสินะแม่
รถไปยังไงมาบ้างอีกความลงหันอันนี้ความอันนี้ความ
เอาตักเลยเอาดวนตักไม่อาชีจับดวน
ร้อนดิ
มันอีก
มีพุงบ่มีพุงบ่
มีมีมี
หลายพุ่งหลายพุ่งหลาย
เนี่ย
อันยูแจนี่แหละ
เอาน้ำมาเนี่ยเอาน้ำก้อนเอาน้ำก้อนตั้งไว้เออนี่ตั้งช่วงนี้ละ
น้ำเอาเอาน้ำได้ไรเนี่ย
เออ
ตอนมัน ไอ้น้องจองไว้ป่ะน่ะ
เอาเทลงสวยๆ
ง่ายได้ไหม
มึงมาเหรอ
เอาลุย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 
เอาลุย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 
เอา
ลุยเลยลุยเลย
ลุยเอาข้าวมาเอาข้าวมา
เฮียดเฮียดเฮียด
เงียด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 
ตอนเสือบ่นี่วะ
ไปโอ้ยกิดเตรียมจานเตรียมอาวุธไว้เลย
เดี๋ยวตอนนี้ปอ
แล้วนึง
เนาะมึงเนาะกิดเนาะ
อ่า
เรียบอาวุธเลยบ่กิด
เอาเนี่ยย่าไป
แบบ
เรียบอาวุธ
ลูกพี่ด้วยผมก็ลูกพี่ด้วย
เออ
พี่เรียนผมเนี่ย
จับเลย
เอาสดกวนมาสดกวนมาเร็วมาเร็วลูก
แกงปลาช่อนครับแกงป่าปลาช่อน
สดหามุมเขาเร็วลูกมันนวล
แกงตอนนี้ไปใส่น้อย
ปลาปลาช่อน
มาเอาถ่ายรูปตั้งรูปเลยเสียชิ้นมาเอาครับ
โอ
เสีย
้เพชรงามไหม
เสียชิ้นมาน้ำนะหนึ่งสองสาม เฮ้ย
เอา มาเด้อครับแกงป่าปลาช่อนปืด
มาเร็วมา
จวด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 เอา
เอาเอาเอา
ไป
กินแบบ
แซ่บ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 กินแบบกินแบบครอบครัวกินแบบนักมวย
กินแบบนักมวยกินแบบนักมวย
หลอดคอจวดเลยวะ
จวดเลยบ่เฮ้ย
ปวดเลย
เออ
เข้าไปเออ
ร้องอมยังนี่ตอนนี้
โอ้
ฮะ
ลอง ลูกน้องเจ้ากี้คันนี้เธอละหาหกห่อ
มึงเริ่มก่อน
เออโอ้เมื่อกี้คักโพ่คันนี้เธอละหาหกห่อ
ใคร
นี่
กินเขาเลยไปละแปดหัวเขาต้องเถอะ
เอามึงไปเรียกนั่นมาละลูกมึงอะไอ้หลวงไอ้ก๊อตอะ
กี่คันนี้กี่คัก
นิโกอะ
หกเจ็ดห่อ
กินข้าวแซ่บเนาะ
เอาอยู่เอาอยู่
แล้ว
เอาเฮียดเฮียด
นิโกอยู่ไหน
เอ้ยตักไปเขาตักไป
ไปตอกเสาเข็ม
โอ้โห
ลูก อืมเอิ้นไอ้นั้นนั่นนะ
นี่
คนนั้นนี่โกวะมาอี
ไอ้คมเด้ไอ้คมไปไหนล่ะ เรียกมันทำไม
ผมเอาอยู่
ก้มดิเรียกนะ
มามาตื่นเลย
วันกลับมาแล้ว
หืม
บอมันไปเล่นอยู่
นี่เนาะ
มันตกมาแต่ใส่
ไปวิ่งอยู่เลย
นั่นวางอยู่เวทีหรือเปล่า
มันตกมาแต่ใส่วะเนี่ย
มันเวทีต้องเขา
เชื่อว่าเราตอนให้ต้องกินไฟแข็งก็
ตลาด
ไอ้น้ำเอามาใส่ปาก
เอาได้
ตลาดบ่เนี่ย
พอเดี๋ยวปากเขาหาเดี๋ยวมันเนาะ
ดีเขาเนี้ย
อืมบ่บ่
ของผมเอามาแต่อยู่ค่ายมาโพหน้าครับ
อืม
เอาโทรศัพท์ไปซ่อมก็เลยแวะเข้าไปบ้าน
ไปไหน ทุกคน ข้างล่างซ่อนไปขึ้นได้ ยิ้มไอ้
เอาเก่ง
เย็บเย็บแล้วถอยเย็บแล้วถอย
เป็นไง
แซ่บ
แซ่บ
ต้องแซ่บต้องห่อน
เนาะ
ขายได้ปะเดี๋ยวนี่เขาเอิน
ห่อนคอลงลวงเลย
เปิดร้านได้สบายเนาะ
ว่าอะไรอะไรวัดเนี่ย
แม่งครับ
ทำไมเขาให้แต่กลับอ่ะพี่เดียว
เอาบ่กินบ่นี่
กิน
เนี่ย
พวกแม่พวกแมงดูอ่ะ
นึกว่าจะบ่กินเนาะนึกว่าจะบ่
แต่ว่าแต่ว่า
นี่
กินเนาะ
เบ้าถึงไอ้มันสลองเนี่ย
เอาเอานี่ลองเอาเอานี่ลองไว้
นะ แต่ว่าไอ้มันสลองนี่หนาครบนะครับ
อืม
ครบ
แต่ว่าไพ่สิครบกับครบ
ทำไม พวกคุณไม่ครบ อย่าเลยตำ
ไปแท้กระซัง ไปสิไปแท้กระซังนอกจากไปกับเจ้าได้ตลอดได้ว่าพวกเขาพับน้ำ
ไปแล้ว
ขอร้องมากๆ
ไอ้ทิวทิม
โอ้
เอาเสือ
ครับ
อ่ะ
เอามานั่นทำไปใส่ป่ะยังไง
เอาก่อนเด้อเสือร้อนเด้อ
ร้อนร้อนเนี่ย ร้อนมาลงเลยเนาะสมุนไพร
เย็บละถอย
ร้อนเนาะ
อ๋อ โอ้กินแล้วสิก็มีความสุขดีพี่น้อง เรียบละสวยโบ้บนหาดน้ำเลย
อ่าเฮ็ดงามๆคือกินเป็นตาอร่อยเถอะวะโอ
โอ้ ย่ำมีหยังกินไปได้แซ่บนะเว้ยกิน
้ เออ
เอา
น้ำกินแต่น้ำนี่นั่น
มัน
ซาวน้ำ
มันเย็บละถอยเนาะ
มันบ่กินตอนนี่นั่น
เออ
ตอนหนึ่งอยู่ได้ตอนหนึ่งอยู่
โอ้ย ดีให้คนอื่นกินแม่นะพี่ดีเลย
เออมันบ่ดีเนาะได้บ่
ให้คนอื่นกินตอนแต่พอกินน้ำนะ
เออดีเว้ยบุญนะแต่ว่าดวนมาได้เด้บุญน่ะบ่ตอนนี้ตา
ตัว ย่อง คนได้ย่องเขา
อืม
เขาก็มีได้เพื่อน มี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 
ไอ้ด่วนโชว์โชว์จะคำรู้ด่วน
ซ่อนซ่อน ซ่อนไปก้อยตีแม่ก็ได้
โชว์จะคำรู้
อ่ะสุดไป
ร้อนจวดบังว่ะ
สมุนไพร กินรวดตอนผมก็นึกว่าจะกินน้ำหรอกพี่ร้อน
ถ้าถ้า มันซาปากเนาะสุรสแล้วสุ
โอ
แต่แต่เว้ลา
บอเบียร์ไหม
แต่เวลาเราเราผมเขากินเขาไม่บอกใครเนี่ยเขาจะกินเขาจะกินคนเดียวเขา
แซ่บ สุดยอดมีแห้งกับสวนน้ำ
เนาะ
เออเนาะ เอาก็มีเนาะ
เอา
มามามาหลามมา
มาเอ้ย
ตักไม่อีกไปไหน
เอา
ตักมาเย็นเลย
ในกระทะเต็มอยู่
ตักมาอีกเต็มอยู่ในกระดาษนะลูก ตักมาอีกตักมาอีก
ครับนี่ละ
ตักมาอีกหม้อนึงนะหม้อหม้อขาวนะตักหม้อใส่หม้อขาวมานะ เจ๋งตักตักมาให้ลูกคำ
อันนี้สูตรอันนี้สูตรพี่วันฉลองนะ
จะลอง
สูตรกาฬสินธุ์
ต้อง สูตรกาฬสินธุ์ต้ม
แกงปลา
แกงป่ากาฬสินธุ์
ฝั่งมันชาชา
เฮ้ยบังยังไงเนี่ยกินไม่พอห่อด้วยนะมึงอ่ะ โอ้โห กินไม่พอห่อด้วย
แซ่บป่ะ
ทองพูนกินยัง
แซ่บป่ะ
สุดยอดครับ
มีหอนมีแห้งก็ได้สองพูดเนาะ
โอ้เสือ
เดี๋ยวมันลังจัดไม่
เรื่องอะไรมวนเนาะ
เสือคิมไม่ลุกเลยเว้ย
มา
หลายคนมันเสีย
มวนเนี่ย เนื้อเมื่อใดเนื้อไอ้ทักหา
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
เดี๋ยวผมเอามาเอามาตลาดผม
แซ่บป่ะฮะ
แซ่บเว้ย
โอ้ ทำพร้อมล่างให้พร้อม
เฮ้ย
โอ
เฮ้ยตัวเพิ่งเสีย้ดายพวก
ผักโพดเล็กน้อยก็ได้
ไปพวกเรา ปิดกล้องแล้ว
นี่ดี นี่ดีคนช่วยล่างเนี่ย
ปิดกล้องแล้วพวกเรา
เอาปิดกล้องแล้วเอามึงล่าง
โอ้สั่งภาพตัวบันไดเท่เนาะ
สร้างภาพตัวนี้กูล่างสันลูก เดี๋ยวพ่อชนะพ่อเสียแอดจิตคนละหมื่น ไฟนี้นะครับวันที่สามสิบลูก ผมไปเชียร์นะครับนะ ผมไปถอดมงคลเองพร้อมหันหลังแข้ง
หลังแทงอัดขีดล่วงหน้า
อาจีดลงหน้านี้
ว่าจะร้องตอนเมื่อคนไหนบ่เคยชนะเว้ย
ฮะ
มันบอกแนวนี้
ว่าจะร้องตอนเมื่อคนไม่บ่มีใครชนะเลย
มึงเห็นบอกเฟียดว่าแม่มเลย
มึงเคยชนะบ้าบอกมึงเดิมพันแสนหนึ่งพ่อหลองตัวถอดมงคลให้
อ๋อลืมลืมลืม
เว้ย
ออมหน่อย
ไปบอกมาเชี่ยไปไหน
ไปบ่